เมื่อครูให้นักเรียนวาดสิ่งของตามจำนวนเลขที่อยู่ในโจทย์อ่าโอเคเชอรี่ทั้งหมดสิบสี่เฮ้ยมันเป็นแปลกๆวะเนี่ย
ครั้งนี้คุณเลิกจริงๆมึง
อีกห้าทีผัวมางอ
เออที่รักกินอะไรดีจ๊
อะไรก็ได้เลย
กูรู้เลยกูแดกไม่ได้กีแน่นอนเพื่อนที่แซงว่ารักกับแฟนมากผมที่รู้ความลับมันทุกอย่างอย่าให้กูพูดมึงอย่าให้คนอย่างกูพูดเลยอีกสองวิธีการแฮกเทคโนโลยีต่างๆที่ทำให้คุณร้องว้าวโอ้โหจากหูฟังมีสายทำเป็นหูฟังไม่มีสายโอ้โหสุดยอดสะดวกสบายขึ้นเยอะเลย
สบายดีไหม
กลับมาทำไมอ่ะ
กลับมาเช็คดูเฉยๆว่ามึงยังโง่อยู่หรือเปล่าไอ้ควาย
เอาอีนี่
จริงจังหวังแต่งนะเนี่ย
แม่บอกสินสอดแปดสิบล้านจะสู้ป่ะ
สู้สิ
สู้ค่าสินสอด
สู้กับแม่มึงอะวิธีการคุยกับคนเตี้ยที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อสวัสดีเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับสบายดีครับแบบที่ถูกต้องอ๋อเป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อนกลับไปเจ็บแบบเดิมๆกับคนเดิมๆหรือจะ move on กูระดับนี้มันต้อง move on สิวะความเป็นจริงโชว์เท่ไปก่อนสุดท้ายก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม <laughs> เมื่อผมชวนเพื่อนเล่นเกมแต่มันบอกว่ายังไม่เล่นเดี๋ยวต้องไปคุยกับแฟนก่อนทั้งที่แฟนมันก็นอนอยู่กับผมเนี่ยโอ้ยไอ้จอยไม่น่าโกหกกันเลยนะเพื่อนอ๋อเนี่ยอะไรเนี่ยอ๋อเดทกันวันแรกผู้ชายเป็นแก๊งสเตอร์อ๋อผู้หญิงก็ดูเครียดๆนะพอถัดมาอีกเดทหนึ่งอ๋อเอ้ยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นนะผู้หญิงก็เริ่มสีหน้าดีขึ้นนะเนี่ยอ๋อแล้วก็มั่นกันแล้วอ๋อแต่งงานมีลูก กูมีอะไรแปลกๆวะเฮ้ยพาสาวมาเดทครั้งแรก
เออวันนี้เราลืมเอากระเป๋าตังค์มา
เฮ้ยไม่เป็นไรเธอนั่งดูเรากินได้เดี๋ยวรีบกินแป๊บนึง
โอ้โหเอาที่มึงสบายใจอ่ะ
แม่คนอื่นเวลาโกรธ
โกรธแล้วนะ
แม่ผมเวลาโกรธจะเอาดาบการฟาดหน้ามึงเนี่ยกูเวลาส่งการบ้านแน่นอนดิว่ายัดไว้ข้างล่างดิโอ้โหมึงพ่อค้าขายไก่ทอดหน้าปากซอยบ้านมึงโดนจับคดียาวอ่ะต้องแสนเม็ดน่ะ
เฮียกูสาเป็นลูกค้ามาตั้งนานอ่ะแกขายไก่ทอดด้วยเหรอวะ
เออแกขายไก่ทอดอ้าวเฮ้ยรู้หรือไม่นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าลาวาสามารถกินได้จริงโอ้โหสุดยอดไปเลยสามารถกินได้แค่ครั้งเดียวนะเออ ก็ก็ถูกเข้ามันแหละเออการจ้องตาใครสักคนเป็นเวลา แปดจุดสอง วินาทีจะทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักกันได้กูรักกูมึงรักกูเดี๋ยวนี้มึงรักกูเฮ้ยเฮ้ยบ้านเลขที่สามเก้าสี่สี่เออรหัสเข้าบ้าน โอ้โห genius
รบกวนช่วยตัดต่อเอามอเตอร์ไซค์ออกให้หน่อยค่ะ
จัดไปอย่าให้เสียหายไปทั้งคันเลยอ่ะเมื่อมีเหตุการณ์ตีกันในโรงเรียนเกิดขึ้นมันจะมีเด็กบางกลุ่มไอ้ผู้ใหญ่ดีด้วยโทรกันเลยอย่าไปด้วยมาช่วยก่อน
สู้กันในเมืองมันอันตรายย้ายไปที่ที่ไม่มีใครกันเถอะได้อยู่แล้ว
โอ้มึงก็ช้างเลือกกันเนาะเนี่ยเอาละวาเลนไทน์ใครยังไม่มีโอ้โหนี่มันวาเลนไทน์โลกไหนเนี่ยเฮ้ย
ในภาพ The Flash กำลังเร่ง speed ด้วยความเร็วหนึ่งร้อยคูณสิบยกกำลังสามสิบกิโลเมตรต่อมิลลิวินาที
อ้าวทำไมหยุดนิ่งขนาดนั้นล่ะไอ้หนูอ๋อโทษทีเพ้อเดินไวไปหน่อยเลยเนี่ย
อ๋อทัดชัดช้า
เฮ้ยอยากได้แฟนที่เหมือนกับเราจริงๆเลยนะเนี่ยเอาจัดไปดิครับโอ้โหเหมือนกันอย่างกับแกะเลยเนี่ยและนี่คือภาพสุดโรแมนติกโอเคขอบใจกูไม่ต้องอาบน้ำแล้วล่ะเออ
ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยลงรูปเลยอ่ะ
แหกตาดูเพื่อนมึงแหกตาดูกูก่อนเออ เออ เหมือน แม่งโคตรเหมือนแล้วว่ะเฮ้ย
ช่วงนี้เรียนหนักไหมลูก
เออก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับแม่
แน่ใจหรือลูก
จริงๆแม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่หรอกครับแม่ผมขอทำงานต่อก่อนนะครับ
โอเคไปหาหมอกูเดี๋ยวนี้เลยไปเมื่อกูพยายามหาแฟน สุดยอดเนี่ยมันได้อย่างนี้สิเพื่อน
เออผมตั้งแอร์ที่ ยี่สิบห้า องศาแล้วครับทำไมอากาศมันไม่ค่อยเย็นเลยมันเสียหรือเปล่าครับ
อืมเสียเสียสติมึงอะเสียหมดแล้วโอ๊ยหลังของกินขึ้นราคาเพื่อนในซอยก็เริ่มหายไปเออเพื่อนนายหายไปไหนน่ะ
ถ้าจะตอบได้ว่าสัตว์ชนิดนี้คืออะไรฉันจะยอมเป็นแฟนกับเธอ
โอเคได้เลยมาเลย
ตัวนี้
อ่าโอเคขอบใจมากกูถอดใจแล้วบ๊ายบาย
ขออนุญาตลบเพื่อนออกจากเฟซนะคะ
โอเคอย่าลืมเป่าไว้แห้งด้วยละมึงเมื่อโรงเรียนกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อนเพื่อน
สวัสดีผมสีไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะเนี่ย
สวัสดี อ๋อสวัสดีมานพเมื่ออาจารย์ด่าคนหลังห้องให้หยุดคุยสักทีคนข้างหน้าโอ้ยอาจารย์ใจเย็นอาจารย์อาจารย์ใจเย็นเฮ้ย